สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist Diary พบกับเรื่องราวเรื่องเล่าของชาว Minimalist ในรอบสัปดาห์นี้นะคะทุกท่านอยู่กันกับ podcaster นมีเช่นเคยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าในรอบสัปดาห์นี้นะคะอยากจะมาพูดคุยถึงเรื่องนึงซึ่งต้องบอกว่าอาจจะเป็นผลนะจากเรื่องราวของโควิด สิบเก้า นะคะนั่นคือวันนี้จะวนเวียนมาพูดคุยถึงเรื่องของเศรษฐกิจกันค่ะหลายคนบอกว่าโอ้โหพอพูดเรื่องเศรษฐกิจปุ๊บนะคะก็จะบ่นว่าเฮ้ยตอนนี้เศรษฐกิจแย่นะคะเศรษฐกิจแย่บ้างนะคะขายของไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจค่ะก็เลยเป็นที่มาของการพูดคุยวันนี้นะคะก็คือในขณะที่เศรษฐกิจแย่นะคะปรากฏว่าหุ้นในสหรัฐอเมริกาเนี่ย พุ่งขึ้นนะคะต้องเรียกว่าพุ่งขึ้นอย่างฉุดไม่อยู่นะคะจนกระทั่งมันก็เลยเป็นที่มาของรายการ Planet Money นะคะ Planet Money เนี่ยก็เป็นรายการในเครือของ เอ็น พี อาร์ นะคะซึ่งเป็นรายการพอดแคสต์ที่อยู่มาอย่างยาวนานแล้วก็ไม่พูดเรื่องอะไรมากนะคะพูดเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะพูดเรื่องเศรษฐศาสตร์นะคะประมาณนี้พอเราไปฟังก็เลยอยากจะมาสรุปให้ทุกท่านฟังคร่าวๆนะคะถึงเรื่องราวของเศรษฐกิจนะคะ คือหลายคนก็อาจจะถามว่าเอ๊ะตอนนี้เศรษฐกิจแย่นะคะคือล่าสุดก็ได้ไปคุยกับเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่ World Bank นะคะที่ตอนนี้อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะอาจจะเกริ่นไปแล้วสำหรับรายการวันเสาร์นะคะคือเพื่อนที่ World Bank เนี่ยเราก็ถามถึงเรื่องราวของหนี้สาธารณะนะคะ ถามถึงเรื่องราวต่างๆที่ต้องเรียกว่านักเศรษฐศาสตร์ที่น่าจะมีความเชี่ยวชาญมากคนหนึ่งนะพูดคุยถึงเรื่องของหนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ถ้าเราเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยจะประสบปัญหาเดียวกันค่ะคือหลายกรณีเนี่ยเราไม่สามารถจะอธิบายในภาพรวมทั้งหมดอย่างละเอียดได้เพราะว่าเรามีข้อมูลกันคนละชุดนะคะเขาก็เลยบอกเลยว่าถ้าถามเรื่องหนี้เนี่ยหรือในหลายกรณีเขาจะมีความกลัวมากนะเวลาใครถามคำถามเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเขารู้ไม่หมดนะคะแล้วด้วยความเป็นนักวิชาการปุ๊บ รู้ไม่หมดปุ๊บนะคะก็ไม่กล้าที่จะอธิบายนะคะทีนี้ก็เลยมาพูดคุยกันถึงวันนี้ค่ะว่าเอ๊ะถ้าเศรษฐกิจแย่ขนาดนี้ เราคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะอยู่ไปได้ในอีกระยะยาวขนาดไหนนะคะพอดีถามจากเพื่อนที่ World Bank นะคะต้องบอกว่าเราไม่มี reference เป็นตัวจริงวันนี้นะคะแต่ก็นั่งพูดคุยกันสักระยะหนึ่งเขาบอกว่าเอาจริงๆแล้วสิ่งที่น่าสนใจคือประเทศไทยเองได้เรียนรู้อย่างมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเงินทุนสำรองนะคะ ตัวเงินทุนสำรองเนี่ยสิ่งที่แตกต่างจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะก็คือว่าณช่วงเกิดเหตุในในยุคต้มยำกุ้งไครซิสเนี่ย เงินนะคะเรียกว่าเป็นกองทุนสำรองทั้งหลายของเมืองไทยเนี่ยมันแทบจะเรียกได้ว่าเหลือน้อยมากนะคะในขณะที่ปีนี้นะคะกองทุนสำรองหรือเงินทุนสำรองเนี่ยนะจะเรียกเป็นภาพที่ให้แบบว่าเข้าใจง่ายๆนะคะก็คือเหลือเยอะนะในระดับที่เขาบอกว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเงินเยอะขนาดนี้เขาก็เลยไม่รู้สึกว่าในมุมของเศรษฐศาสตร์นะว่าเราจะประสบปัญหาสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแบบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะเพราะว่าการคลังเนี่ยเตรียมการมาในลักษณะเช่นนี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากระทบซ้ำนะซึ่งต้องแยกกันเขาบอกว่าต้องแยกกันระหว่างณเศรษฐกิจขนาดนี้ที่ประชาชนจำนวนส่วนใหญ่เลยนะได้รับผลกระทบนะคะ ข้าวของขายไม่ได้นะคะแล้วก็เศรษฐกิจฝืดเคือง นะคะก็กระทบในหมู่กว้าง กับเรื่องราวของรัฐนะคะที่พยายามจะกันเงินตรงนี้ไว้นะอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เขามาจากกระทรวงการคลังก็จะเลยเล่าให้ฟังนะทีนี้ก็เลยจะลากยาวมาพูดถึงเรื่องราวนี้ค่ะ ในเมื่อเราหาข้อสรุปเอาตรงๆในเมื่อคนที่พูดถึงเรื่องเศรษฐศาสตร์ในเมื่อคนที่พูดถึงเรื่องของการคลังเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าเวลาพูดถึงเรื่องนี้จะอธิบายได้ยังไงเพราะข้อมูลไม่หมดนะคะเขารู้แค่ว่าไอ้เรามีเงินกองทุนที่แบบกันไว้สำรองเนี่ยจำนวนมากนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็เลยจะมาคุยว่าเฮ้ยเอาเข้าจริงแล้วเราเรียนรู้กับคำว่าฟองสบู่เนี่ยมากหรือน้อยขนาดไหนนะคะปัจจุบันเราจะเรียกว่าเป็นสภาวะฟองสบู่หรือเปล่านะคะอันนี้คือเปรียบเทียบของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาก่อนนะเพราะว่าสภาวะฟองสบู่เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในบ้านเรานะคะเพราะว่าตอนนี้หุ้นก็ตกนะคะตลาดหุ้นก็ค่อนข้างฝืดเคืองนะคะลบทีลบยี่สิบจุดอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็นอกจากนั้น ถ้าเป็นตลาดคริปโตเคอเรนซีนะคะในปัจจุบันก็ร่วงลงมาเยอะแล้วนะคะถ้าเทียบราคาบิตคอยน์สูงสุดไปที่สองล้านกว่าบาทนะตอนนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งล้านนะก็คือลดลงมาจากจุดพีคเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้เราก็ขอฟังนะคะต้องเป็นนักเศรษฐศาสตร์สองคนที่มีความคิดเห็นแบบตรงข้ามสุดขั้วเลยนะสองคนนี้คนหนึ่งก็คือ Professor Robert Shiller นะคะ Professor Robert Shiller เนี่ยสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเยลนะคะแล้วก็อีกคนก็คือ Eugene Fama นะคะ เอ่อ Professor Eugene Fama เนี่ยอยู่ที่มหาวิทยาลัยชิคาโกซึ่งต้องบอกว่าชิคาโกนะคะ U of Chicago เนี่ยใครที่แบบนึกว่าเอ๊ะชิคาโกเนี่ยดังเรื่องอะไรนะคะอันดับหนึ่งให้คิดว่าเลยคือเศรษฐศาสตร์นะคะดังนั้นต้องบอกว่าเป็นสองคนที่ได้รางวัล Nobel Prize นะคะแต่มีความคิดตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงนะคะโดยคนหนึ่ง โรเบิร์ตชิลเลอร์เนี่ย พอจะบอกได้ว่าจะสามารถพูดได้คร่าวๆนะคะว่า ฟองสบู่เนี่ยจะแตกเมื่อไหร่ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นการ predict ได้คร่าวๆว่าฟองสบู่จะแตกได้เมื่อไหร่ในขณะที่ Professor Eugene Fama เนี่ยบอกว่าไม่มีทางที่จะ predict ได้นะคะเพราะว่าถ้า predict ได้เนี่ยราคามันจะต้อง เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นนะและฟองสบู่เราก็อาจจะสามารถที่จะยับยั้งมันไม่ให้เกิดฟองสบู่ขึ้นได้นะคะคือคนนึงบอกว่ามัน predict ได้นะคะมันทำนายอนาคตได้ว่าจะเกิดฟองสบู่และจะแตกเมื่อไหร่นะอีกคนไม่เชื่อนะคะทีนี้เรามาดูลักษณะของคำนิยามนะคะความหมายความว่าฟองสบู่นะคะหรือ bubble เนี่ยจาก Professor Shiller นะคะ Professor Shiller บอกว่า ฟองสบู่เนี่ยนะสภาวะเนี้ยเราก็จะเห็นว่าอ่ะยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยตลาดหุ้นนะคะราคาก็จะขึ้นนะคะคือขึ้นไปเรื่อยๆนะราคาขึ้นไปเรื่อยๆแบบเหมือนถูกปั่นนะราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าหลักการที่ Shiller พูดว่าเอ้ยแล้วหุ้นเนี่ยราคามันจะเปลี่ยนเมื่อไหร่นะคะคำตอบก็คือว่าหุ้นจะมีราคาที่เปลี่ยนไปเนี่ยเมื่อได้รับข่าวนะนี่คือหลักการโดยปกติเนาะ หุ้นราคาเปลี่ยนเมื่อได้รับข่าวนะอันนี้คือคิดว่าเป็นไปอย่างชัดเจนมากยกตัวอย่างเช่นนะคะเกิดปิดสนามบินนะคะเกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า นะคะเราก็จะเห็นว่าหุ้นบางตัวนะคะยกตัวอย่างง่ายๆหุ้นที่เป็นห้างสรรพสินค้านะคะหุ้นประเภทหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะก็จะตกลงทันทีใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นผลที่ได้กระทบจากข่าว ในขณะเดียวกันล่าสุดนะพอบอกว่าเอ้ยสมมุติให้องค์กรเอกชนเนี่ยสามารถเอ่อเป็นตัวแทนในการฉีดวัคซีนนะคะอันนี้พูดลอยๆไปก่อนก็ปรากฏว่าถ้าเป็นเช่นนี้นะคะหรือว่าเอกชนสามารถเข้ารักษาได้ทัดเทียมกับรัฐบาลของรัฐนะคะสามารถนำเข้า สิ่งต่างๆมาเองเพื่อมารักษาเรื่องโควิด สิบเก้า หุ้นโรงพยาบาลก็จะพากันวิ่งถูกไหมคะลักษณะนี้นะก็คือหุ้นเนี่ยมันมีราคาเปลี่ยนเมื่อได้รับข่าวนะคะ แต่กลับมาดูนะคะว่าเอ๊ะ bubbles เนี่ยมันต้องมีลักษณะอย่างไรบ้างนะหนึ่งราคาขึ้นนะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะสองคนเนี่ยจะพูดถึงว่าเอ้ยราคาเช่นนี้นะถึงแม้วงเล็บมันจะขึ้นไปเรื่อยๆจนแบบรู้สึกราคาสูงมากเฮ้ยราคาเช่นนี้เหมาะสมนะคะคือเป็นราคาที่แบบอ๋อก็มันก็ควรจะราคาขึ้นนะคะแบบยกตัวอย่างเช่นสมมุติโอ้ช่วงที่แบบบิตคอยน์พุ่งขึ้นทุกคนบอกอ้าวก็ใช่ไงมันมีแค่ยี่สิบเอ็ดล้านบิตคอยน์เท่านั้นเองนะคะราคามันเหมาะสมแล้วเพราะว่าวันนึงถ้ามันถูกขุดจนมันหมดนะคะเอออะไรแบบเนี้ยนี่ก็คือคนก็จะเหมือนกับหาเหตุผลนะแบบว่า people talks นะก็คือหาเหตุผลว่าเอ้ยทำไมราคาเนี่ยมันถึงเหมาะสมนะที่จะขึ้นนะคะ ถัดไปก็คือว่า นี่นะคะคนก็จะเริ่มพูดคุยเหมือนเดิมแล้วนะคะคือเล่าเรื่องราวว่าหูในช่วงขณะที่แบบในวงเล็บที่มันเป็นฟองสบู่เนาะเราเนี่ยทำเงินมากได้ขนาดไหนโอ้โหแบบเรารวยขึ้นอย่างไรนะคนก็จะเริ่มแบบพูดกันเยอะเขาบอกเนี่ยเป็นลักษณะที่จะลีดไปสู่สิ่งที่เรียกว่าฟองสบู่นะคะ ถัดไปก็คือว่าคนเนี่ยจะมีความรู้สึกเช่นนี้ค่ะหนึ่ง รู้สึกอิจฉานะคะอิจฉาคนที่รวยนะเหมือนแบบเฮ้ยรู้สึกตกรถนะเวลาสับเล่นหุ้นเนาะรู้สึกตกรถตกขบวนนะคะถัดไปก็คือรู้สึกเสียใจนะคะต้องใช้คำว่า envy and regret นะคะรู้สึกเสียใจที่ว่าเฮ้ยตอนแรกคืออิจฉาโอ้โหแบบเสียดายจังเลยที่เราไม่ได้ซื้อแบบรู้งี้นะอีกประเด็นคือโหในขณะที่เห็นคนอื่นเนี่ยชีวิตเข้าไปได้ดีมากนะคะร่ำรวยจากหุ้นนะโหแบบซื้ออะไรก็ขึ้นหมดในขณะที่เราเนี่ยเหมือนกับโอ้เสียใจเนาะทำไมเราอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ทำอะไรก็แบบไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยก็บอกจะเป็นลักษณะนี้ นะ สุดท้ายนะคะอีกประการหนึ่งที่น่าสนใจเขาบอกว่า จะเกิดฟองสบู่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ตลอดเลยนะคะจะต้องมีเรื่องราวของข่าวแล้วก็สื่อเนี่ยมาเกี่ยวข้องเสมอ นะคะข่าวแล้วก็สื่อนะคะยกตัวอย่างเช่นเขาพูดถึงเรื่องเหตุการณ์ Tulip Mania นะเขาบอกว่าตอนที่ถ้าจะดูเรื่อง Tulip Mania นะ คือดูสภาวะนะคะของประเทศณขณะนั้นนะเขาบอกว่าเอ้ย เอ่อดัตช์เนี่ยนะชาวดัตช์เนี่ยณช่วงเวลานั้นนะคะหรือเราจะเรียกฮอลแลนด์นะคะ หรือเนเธอร์แลนด์ในปัจจุบันเนี่ยสภาวะตอนนั้นเขาบอกแทบจะเรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางที่มีทั้งข่าวสารนะคะคือคนเนี่ยมีสภาวะสามารถอ่านออกเขียนได้นะคะก็มีทั้งข่าวสารมีหนังสือพิมพ์คือจะเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของข่าวสารในยุโรปเลยก็ว่าได้เมืองหนึ่งนะคะประเทศหนึ่งนะคะต้องใช้คำนี้บอกว่าเนี่ยจะเกิด bubble ขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มี news and media นะคะทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า Professor Shiller ก็บอกว่าเอ้ย จริงๆอ่ะอย่าให้คนน่ะต้องมาอธิบายเลยว่าคำว่า bubble เนี่ยมันคืออะไรในเชิงเศรษฐศาสตร์นะคะเหตุผลก็คือว่าเอาจริงๆแล้วจะมีใครสักกี่คนนะเหมือนกับพูดถึงเรื่องของเพื่อนในเบื้องต้นว่าเออพอพูดถึงหนี้ของประเทศไทยเนี่ยจะมีคนสักกี่คนที่เข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับคำว่า bubble ฟองสบู่นะเขาบอกว่าให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะบอกว่าถ้าย้อนไปอยู่ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะคะก็จะไม่มีใน textbook เนี่ยนะในหนังสือตำราเรียนทั้งหลายเนี่ยจะไม่มีการพูดถึงคำว่า bubble นะคะใน textbook เขาบอกว่า oh there's no such thing นะคะแต่พอมายุคปัจจุบันก็จะเริ่มเห็นละมีการอธิบายเรื่องของคำว่าฟองสบู่เกิดขึ้นนะคะนี่ก็เป็นคร่าวๆถึงคำนิยามนะคะเกี่ยวกับสภาวะการฟองสบู่นะคะทีนี้มันก็มีข้อถกเถียงเหมือนกันว่าเฮ้ย ทุกอย่างถ้ามันเช็คอย่างนี้ยกตัวอย่างเช่นราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไม่ลงมาสักทีนะคะแล้วคนก็บอกว่าเฮ้ยราคาแบบนี้เหมาะสมแล้วนะคะแล้วคนก็บอกว่าโอ้โหแบบ โม้ว่าแบบเอ้ยทำเงินได้ขนาดไหนเขาบอกทั้งหมดเนี่ยถ้ายกตัวอย่างนะเปรียบเทียบกับราคาของ Google นะหุ้นของ Google อ้าว มันก็ราคาขึ้นไปเรื่อยๆนี่นะคะแล้วคนก็จะบอกว่าอ้าวคน Google นี่เก่งนี่หว่านะคือราคาขึ้นไม่ต้องแปลกใจเพราะเขามีเทคโนโลยีมาใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ recruit คนเก่งวิธีการ recruit คนที่เก่งมากนะแล้วก็มีแต่คนที่เป็นระดับครีมของประเทศของโลกเลยก็ว่าได้เนาะมาทำงานให้นะคะดังนั้นแน่นอนว่าเศรษฐกิจที่มันเติบโตท่ามกลาง Google เนี่ยมันจะต้องไปได้สวยแน่ๆนะคะคนก็แน่นอนใครที่ลงทุน Google แต่แรกโอ้โหป่านนี้ก็เป็นเศรษฐีนะแล้วก็มีหลายคนที่รู้สึกว่าตกขบวนคือพูดง่ายๆว่า Google เองนะหุ้นเฉพาะเหตุการณ์เนี้ย ก็อยู่ใน checklist หมดแต่ถ้ามีคนถามว่าเอ้าแล้วจริงๆแล้วถ้างั้นแปลว่าหุ้นเนี่ยราคามันเกินจริงไปแล้วหรือเปล่าของ Google หุ้นนี่ถือว่าเป็นแบบหุ้นฟองสบู่หรือเปล่านะคะก็บอกว่าเอ้าก็ไม่สามารถที่จะพูดได้เต็มปากถูกไหมคะว่ามันเป็นหุ้นฟองสบู่เพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อ Google ในวงเล็บก็อาจจะเป็นหุ้นที่ดีจริงๆก็ได้นะคะดังนั้นอ้าวมาแล้วนะคะฝั่งตรงข้าม Professor Robert Shiller เนี่ยจริงๆ predict นะคะเหตุการณ์ที่เกิด crash ได้เนี่ยนะคะตลาดล่มเนี่ยนะคะต้องเรียกว่าเป็น bubble burst เนี่ยสองครั้งด้วยกันนะในปีช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กว่านะแล้วก็ช่วงปี สองพัน กว่าคือถึงขั้นว่าเขาบอกว่าเขา predict ได้และเขาก็รีบที่จะเขียนหนังสือนะแล้วก็บอกทั้งแบบสำนักพิมพ์ว่ารีบพิมพ์หนังสือเขานะก่อนที่แบบคือก่อนที่ตลาดจะแบบล้มนะคะเขาเรียกว่าอะไรแบบฟองสบู่แตกอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าถึงป่านนั้นแล้วเดี๋ยวหนังสือจะขายไม่ออกถูกไหมเพราะว่าหนังสือเล่มนี้มันคาดการณ์นะคะทีนี้ในทางตรงกันข้าม Professor Eugene Fama ก็บอกว่า เอ้ยเอาจริงๆ เราไม่สามารถที่จะระบุได้เลยว่า บับเบิ้ลเนี่ยมันมันเกิดขึ้นนะคะหรือมันแตกนะเพราะว่าคือสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นะคะและนี่ก็เป็นการพูดกันกลางๆว่าเฮ้ยเศรษฐศาสตร์เนี่ยยกตัวอย่างนะคะมันต่างจากแขนงรายวิชาอื่นนะคะเช่นฟิสิกส์เนี่ยคุณอาจจะได้รับรางวัลโนเบลหรือคุณอาจจะได้รับการยอมรับเมื่อมีการพิสูจน์จริงๆนะหรือนักคณิตศาสตร์ว่าสิ่งที่คุณคิดนะคะทฤษฎีที่คุณพูดถึงมันพิสูจน์ทราบได้ว่าเป็นจริงนะแต่วงเล็บคุณพูดก่อนคนอื่นเนาะและในการถัดมามันก็เอ้ยพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงนะในทางตรงกันข้าม นับจนถึงปัจจุบันก็อย่างที่บอกค่ะไม่มีใครรู้ว่าโอ้ตกลงแล้วถ้าใช้ทฤษฎีนี้สมมตินะถ้ามันมีทฤษฎีที่บอกว่าฟองสบู่จะเกิดขึ้นแน่นอนถ้ามันมี criteria แบบนี้นะมีเงื่อนไขแบบนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็ไปนะคือเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันไม่สามารถจะทำเช่นนั้นได้คือคนที่ได้รับรางวัลโนเบลนะก็เลยเทียบไงว่าอย่างฟิสิกส์เนี่ยหรือสมมติวงเล็บคณิตศาสตร์และอื่นๆเนี่ยคือผลงานสำเร็จไปแล้วพิสูจน์ทราบว่าเป็นเรื่องจริงได้ถึงได้รางวัลในขณะที่เศรษฐศาสตร์เป็นเหมือนกัน การสร้างนะคะการทำเขาเรียกว่า argument นะการโต้เถียงการเขียนบรรยายนะคะการพยายามที่จะพิสูจน์แต่ไม่รู้วงเล็บจริงหรือเปล่าแต่เท่านั้นแหละก็จะทำให้คุณถ้าคุณมี argument ที่ดีพอคุณก็จะสามารถได้เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับรางวัลโนเบลนะคะ เรื่องราวเหล่านี้จะพูดถึงอะไรนะที่เกริ่นมานานมากถึงเพื่อนที่อยู่ World Bank ก็ดีนะคะต้องไปขออนุญาตเพราะเป็นไดอารี่เราเนาะก็คุยถึงเรื่องเพื่อนซะหน่อยแล้วก็พูดถึง professor Shiller แล้วก็ Eugene Fama คือว่า ในวงเล็บนะคะทุกท่านณขณะนี้ถ้าถามว่าราคาหุ้นไทยสมเหตุสมผลหรือเปล่าหรือใครที่จะลงทุนในกองทุนรวมนะคะตอนนี้แบบพูดตรงๆว่าหลายคนที่เลือกอ่ะส่วนตัวนะลงกองทุนสหรัฐนะคะแล้วก็แบบมีความระแวงเหมือนกันถามว่ามีไหมมีมีความระแวงว่าเอ้ยสักวันเดี๋ยวมันจะแบบ bubble burst หรือเปล่านะคะคือแบบฟองสบู่แตกหรือเปล่าเพราะหุ้นอเมริกาทำไมขึ้นแล้วมันสวนทางกับความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเอ่อธุรกิจมันก็ไม่น่าจะดีนะเพราะว่าภัยจากโควิด สิบเก้า ทำไมหุ้นถึงราคาขึ้นเอาขึ้นเอาในภาพรวมนะคะอย่างไรก็ตามแต่เมื่อมาดูกระทั่งว่าคนที่น่าจะเก่งที่สุดในโลกสองคนนะคนที่ได้รางวัล Nobel Prize ทางด้านเศรษฐศาสตร์ คนก็ยังคิดไม่ตรงกันแล้วดันได้รางวัลทั้งคู่นะคะยังคิดไม่ตรงกันเลยค่ะว่าตกลงแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่ฟองสบู่มันจะแตกแล้วมันสามารถที่จะ predict ได้ไหมมันสามารถที่จะเห็นได้หรือเปล่านะคะคือสุดท้ายฟาร์มาบอกว่าเอางี้เขาจะยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแล้วจะยอมรับว่าทฤษฎีเขาเนี่ยไม่ตรงนะเพราะเขาไม่เชื่อถูกไหมคะในการ predict พวก bubble burst เนี่ยเขาบอกเขาจะเชื่อก็ต่อเมื่อนะคะสามารถ คาดการได้สิบครั้งติดต่อกันและเป็นจริง ปรากฏว่า professor Robert Shiller ตอบดีมากบอกว่าเออถึงจะทำได้นะแต่ว่าผมก็คงตายไปเสียก่อนนะที่จะแบบได้พิสูจน์ทราบว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราที่จะพูดกันในสัปดาห์นี้ก็คือว่าในเมื่อเราไม่รู้หรอกค่ะทุกท่านว่าตกลงแล้วเศรษฐกิจมันจะเป็นอย่างไรนะคะส่วนตัวคือหนึ่งเลือกที่จะไม่ประมาทนะคะก็คือสุดท้ายแล้วเมื่อมีเงินเดือนมาเนี่ยส่วนหนึ่งกันไม่ลงทุนนะแน่นอนการไม่ลงทุนซึ่งลงทุนในไหนแน่นอนคน ทั่วไปบนโลกใบนี้ก็ลงทุนในตลาดหุ้นเนาะนะถ้าพูดกันกลางๆว่าสินทรัพย์ไหนที่ลงทุนเราก็เลือกลงทุนหุ้นที่มีปันผลนะคะคือไม่ว่าที่จะฝนตกแดดออกลมแรงนะคะเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังได้ปันผลนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นแบบประเภทปันผลในเรื่องของกองทุนที่ดินอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ จัดไปอย่างนั้นนะคะถัดไปก็ พวกคริปโตเคอเรนซีนี่คือขำๆเลยทุกท่านคือหลังจากที่ปี สองพันสิบเจ็ด ย่าง สองพันสิบแปด เนี่ยโซนเนี้ยนะคะที่เราเริ่มลงทุนในคริปโตเคอเรนซีณช่วงเขาเรียกว่าเป็นบูมศูนย์หนึ่งเนาะบูมครั้งแรกเนี่ยก็พอขายทำกำไรไปได้ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบเอ็ด นะคือหลังจากแบบดองมายาวนานมากพอมีกำไรเออค่อยขายออกไปนะก็กำไรมาส่วนหนึ่ง ซึ่งไม่เยอะมากนะคะแต่ว่าเอ่อณปัจจุบันก็รู้สึกว่าโอเคคือลดลดระดับการ ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีอย่าเรียกว่าลงทุนนะเรียกว่าเล่นในคริปโตเคอเรนซีนะคะลดระดับเพราะเรามีความรู้สึกว่าเออมันก็เอาเป็นว่าขำๆนะคะก็ลดระดับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตทั้งหมดนะจะเรียกว่าอาจจะแบบ ศูนย์จุดศูนย์ อะไรเงี้ยด้วยซ้ำนะคะก็มีหุ้นนะคะมีคริปโตเคอเรนซีนะคะ หุ้นนี่ก็แบ่งออกเป็นหุ้นรายตัวกับพวกกองทุนรวมนะคะนอกจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะคือที่มหาวิทยาลัยนะคะที่ทำงานเขาก็บอกว่าอ้าวสามารถลงในกองทุนรวมได้นะเพื่อลดหย่อนภาษีเราก็ลงกองทุนรวมนะคะในส่วนของที่ทำงานเรานะนอกจากนั้นก็ลงทุนในเหมือนกับเป็นหุ้นเหมือนกันนะแต่ซื้อหุ้นสหกรณ์ซึ่งสหกรณ์เนี่ยข้อดีนะคะนี่ก็จะบอกทุกท่านคือหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์นะ เอ่อง่ายๆคือสมมติถ้าเกิดเนี่ยหลายคนเพื่อนหลายคนเลยบอกว่า ไปลงทุนในสหกรณ์ของโรงพยาบาลตำรวจอะไรเงี้ยคือหลายๆที่อะค่ะนี่มียกตัวอย่างนะแต่ไม่ใช่ผู้แนะนำไม่มีเขาเรียกว่าใบไลเซนในการแนะนำนะคะแต่บอกว่าหลายที่เนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าต้องเป็นสมาชิกต้องเป็นครอบครัวนะยกตัวอย่างเช่นแบบของตำรวจคุณครูอาจจะต้องเป็นครูหรือเป็นบุตรอะไรอย่างงี้เนาะแต่มันจะมีบางที่เหมือนกันที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปสามารถที่จะไปลงทุนซื้อหุ้นได้นะคะแล้วก็จะได้ปันผลแต่การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนนะคะก็ เป็นเช่นนี้ค่ะแล้วนอกจากนั้นก็ ถ้าเกิดอย่างอื่นก็จะเป็นรายได้ที่นอกเหนือจากที่พูดถึงก็เป็นรายได้ที่เราเหมือนกับไปรับจ้างทำอย่างอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นการเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะเช่นมีใครมีบทความมาแล้วเขาก็ให้เราอ่านนะเราก็อ่านไปก็เงินตรงนี้มันก็พอที่จะต้องเรียกว่าณช่วงที่มันมีความไม่แน่นอนสูงทุกท่านเก็บเงินไว้ดีกว่านะคะเก็บเงินไว้ดีกว่าล่าสุดคือพอลองไปอ่านในพันทิปแล้วก็น่าสนใจเพราะว่า เป็นเป็นสิ่งที่อ่านบ่อยนะคะถ้ามีเวลาในวงเล็บนะคะก็อ่านแล้วอยากจะลองมาพิจารณากลับมาดูในโลกแห่งความเป็นจริงว่าเฮ้ยคนมีความคิดเห็นเปลี่ยนไปอย่างไรในตลอดแบบตั้งแต่มีพันทิปยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมานะพันทิปครบยี่สิบกว่าปีแล้วเกินไปแล้วนะคะ พอนั่งอ่านดูก็สังเกตได้ว่าเฮ้ยคนมีความคิดเห็นกับคำว่าสิบล้านนี่เปลี่ยนไปนะคือแต่เดิมเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูคนบอกโอ้โหสิบล้านนี่คือเยอะมากมีโอกาสที่จะแบบเห็นเงินก้อนนี้แบบยากมากแต่ปัจจุบันนะคะมีคนตั้งคำถามกันว่ามีสิบล้านลาออกได้ยัง เฮ้ยคนส่วนใหญ่กลุ่มหนึ่งก้อนใหญ่ๆเลยที่แบบประมาทไม่ได้บอกว่าเงินสิบล้านมันนิดเดียวนะคะเงินสิบล้านมันนิดเดียวใช้แป๊บเดียวก็หมดนะใช้ไม่ระวังก็หมดลงทุนไม่เป็นก็หมดนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่พูดถึงก็คือว่าเราไม่รู้นะคะก็ถ้ารู้นะทุกคนคงรวยไปแล้วทั้งโลกเนาะเราไม่มีทางรู้ว่าเมื่อไหร่นะคะที่ฟองสบู่จะแตกนะดังนั้นสิ่งที่ทำได้คือก็ถ้าคนลงทุนก็ต้องลงทุนไปเรื่อยๆนะคะ ยังจำคำพูดที่เอ่อสมัยยังมี host mom นะ host mom host dad ตัวเองเนี่ยที่อยู่ที่อเมริกา host mom บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกว่า ในชีวิตเขาแล้วเขาไม่รู้สึกเสียใจก็คือว่าตอนที่ปี สองพันแปดนะคะตลาดหุ้นของอเมริกาจาก Hamburger Crisis มัน crash เขาบอกเขาอยากจะขายมากคือขายขาดทุนทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยก็คือเงินสะสมเขาทั้งชีวิตเนาะ เขาบอกเขารู้สึกดีใจมากที่เขาเลือกที่จะไม่ขายแล้วก็ทนถือมันออกไปเพราะว่ามันเป็นเงินเย็นนะคะ เขาบอกว่าสุดท้ายก็คือได้คืนมาหมดแล้วก็แถมกำไรนะคือตอนนี้เขาก็แบบถือเอาไว้แล้วก็ไม่ปล่อยซึ่งทาง host mom host dad เนี่ยคืออายุ เจ็ดสิบขึ้นไปแล้วนะคะก็คือเรียกได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมานานจำได้ว่าตอนที่จะลงทุนหุ้นเมื่อกลับมายังประเทศไทยใหม่ๆเนี่ยแล้วก็จะมาทำงานเนี่ยก็บอกว่าเออจริงๆเคยจะยอมแพ้เรื่องหุ้นไปแล้วนะคะก็ไปปรึกษาเพราะคือต้องบอกว่าที่บ้านตัวเองเนี่ยปรึกษาใครไม่ได้นะคะคือคือบางคนเป็นเช่นนี้เนี่ยเราก็เสนอแนะนิดนึงว่าชีวิตเราควรจะมีที่ปรึกษาจำได้ว่า host dad เนี่ยเขียนมายาวมากว่าเขายินดีด้วยที่แบบจะเริ่มงานที่ใหม่แล้วก็ยินดีด้วยที่จะเริ่มหัดลงทุนนะคือจริงๆวงเล็บตอนก่อนหน้านั้นลงทุนมาแล้วแต่ก็อยู่ดีแบบนึกอยากจะ inform เพราะว่าเอ้ยตอนนี้เหมือนกับเริ่มต้นชีวิตใหม่นะผ่านจากการขาดทุนนู่นนี่นั่นมาแล้วก็อยากจะลงทุนในหุ้นอีกครั้งในชีวิตนะเขาก็อธิบายดีมากเราก็เลยรู้สึกว่าเอาละทุกท่านนะคะแหมพูดพูดมานานมากเพื่อจะบอกว่าเรายังต้องไปต่อกันนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจแล้วก็สำหรับใครก็ตามต้องบอกงี้หลายคนถูกลดเงินเดือนนะคะหลายคนรู้สึกท้อแท้กับชีวิตคือเราเจอคนท้อเยอะมากตั้งแต่นักศึกษาที่ท้อแท้กับการเรียนนะอยากลดค่าเทอมนะคะคือรู้สึกว่าชีวิตเฮ้ยมันเนี่ยมุมของเด็กเนาะเกิดความไม่แฟร์เอ่อนู่นนี่นั่นนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ยังส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ได้หารายได้นะคะกลุ่มคนทำงานพ่อแม่บอกเออจริงๆคือทั้งนักศึกษาทั้งพ่อแม่บ่นว่าโอ้เหนื่อยส่งแล้วเหนื่อยนะคะเรียกว่าคุยกับบุคคลทั่วไปอะที่แบบทำงานทุกประเภทเนี่ยนะโดยเฉพาะงานด้านบริการ จำได้เลยเขาบอกว่าเอ้ยอันนี้จะเป็นเฮือกสุดท้ายของเขาละนะคะก็ลองคิดดูสิว่าลูกค้าเขาเนี่ยเขาเป็นช่างตัดผมเนาะลดจากวันละสิบห้าหัวเนี่ยบางวันเนี่ยเหลืออยู่แค่ห้านะก็คือลดลงไปประมาณเอ่อถึงสองในสามที่หายไปเนี่ยเขาบอกรอบนี้เฮือกสุดท้ายจริงๆยังไงก็ตามนะคะเราอย่ายอมแพ้กับเรื่องของการลงทุนทุกท่านอันนี้จะเป็นการพูดที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะมาพูดทำไมพูดซ้ำๆทำไมนะแต่ว่าก็เลยเอา ไม่รู้จะเอาโค้ดไหนนะหรือว่าเอาข้อมูลไหนที่จะมาพูดให้ทุกท่านว่าเอ้ยเราไปกันต่อนะก็เลยเอาข้อมูลของคนที่คิดว่าเก่งที่สุดในโลกนะคะด้านแบบเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะเรื่องของเศรษฐกิจนะคะการคลังทั้งหลาย ก็ยังเถียงกันแล้วก็ได้รางวัลทั้งคู่นะคะเราก็จะบอกกลางๆว่าเออถ้าถ้ารู้อย่างนี้นะคะทุกคนอาจจะรวยตามทั้งสองท่านไปหมดนะเพราะว่า Nobel Prize นี่ก็ได้ตังค์เยอะอยู่นะคะถ้าคนได้รางวัลนะคะแต่เนื่องจากพวกเราไม่รู้ดังนั้นสิ่งที่แนะนำได้คือสู้ต่อไปอย่าประมาทนะคะใช้เงินอย่างประหยัดให้มากที่สุดที่จะทำได้นะคะแล้วก็พึ่งตัวเองให้มากเข้าไว้นะคะนี่เป็นบทเรียนของเราเลยไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนไฟซ่อมนู่นซ่อมนี่นะคะไม่ต้องทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องเรียกช่างมานะคะหัดซ่อมเองนะคะส่วนตัวเริ่มทำแล้วนะคะทำนู่นทำนี่แล้วก็รู้สึกว่าวันหนึ่งถ้าคุณยิ่งพึ่งพิงตนเองได้มากเท่าไหร่ วันนั้นแหละค่ะอิสรภาพในชีวิตของคุณเนี่ยใกล้เข้ามาถึงถึงแม้คำคำนี้อิสรภาพทางการเงินมันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้นะคะแต่เราเชื่อว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่อยู่ใน comfort zone ทางด้านการเงินได้นะโอเคสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากที่ทุกท่านอยู่กันจนจบรายการนะคะแล้วก็มีอะไรติชมกันหลังไมค์ได้นะคะ ส่งมาได้เลยที่เพจ The Infinity เนาะและถ้ามีข่าวดีนะคะหรือข่าวอะไรเนี่ยเราจะมาอัปเดตทุกท่านฟังกันเป็นระยะนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกท่านแล้วกลับมาพบกันใหม่ในรอบหน้านะคะกับรายการ The Minimalist Diary นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ